เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยผมนะวันนี้ผมนายเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Roblox กันใน map Blox Fruits นะครับนะคลิปนี้เราจะมาทำการประกาศว่ากิจกรรม มันเล่นกันยังไงนะครับนะสำหรับกิจกรรมที่อยากได้รหัส Roblox ที่ผมจะแจกนะครับนะเป็นของขวัญปีใหม่ ก็บอกกันเลยว่ารหัสที่จะแจกเป็นเกม Blox Fruits นะครับนะนั่นก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองนะครับนะนี่ตัวนี้เลยนี่ ก็ฟาร์มมาได้ประมาณ5 6 7วันได้เลย นี่ก็จะรหัสก็จะประมาณนี้เลยนะครับนะนี่มีผมบอกรายละเอียดรหัสนี้ก่อนนะรหัสนี้จะมีฟิตแมนคาราเต้นะครับนะ ที่ mastery ก็ประมาณนี้นะครับนะ ก็ส่วน stat ผมอัพประมาณนี้ เนาะ นี่ครับนี่ Water กังฟูนะครับนะนี่ mastery 583แล้ว damage ก็แรงอยู่นะครับนะแล้วก็ผลสั่นสะเทือนนะครับนะผลสั่นสะเทือนที่ awake หมดทุกอันเลยเรียบร้อยนะครับไม่ใช่นี่นะ awake หมดแล้วนะครับนะ ก็นี่ครับเป็น ผลสั่นสะเทือนที่ awake เสร็จหมดเรียบร้อยนะครับนะต่อไปก็จะเป็นดาบเป็นโงคุนะครับนะนี่ดาบเป็นโงคุนะครับนะนี่มัน308 368นะครับนะ โอเคโงคุนั่นแหละโอเคแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งที่อันนี้ให้นี่ก็คือดาบ นี่ดาบแชงนะครับนะ ดาบแชง mastery ก็เยอะอยู่นะก็แรงมากด้วยอันนี้คือ ตั้งแต่อยู่โลกเก่าผมก็ใช้ในฟาร์มฟาร์มฟาร์มมาตลอดเลย นะครับนะแล้วก็ แถมให้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือผลแสง awake นะครับนะแต่ว่าไม่ได้ผลแสงถาวรนะเป็นผลแสง awake ธรรมดา ก็คือ ก่อนหน้านี้ที่ผมจะใช้ผลแสงคือผมใช้ผลแสงหมดแล้วคือผลแสงคือเป็นผลแสงที่ เอาไว้หมดทุก skill นะครับนะคือถ้าผมซื้อผลแสงไปในหัดนี้ก็เอาไว้หมดทุก skill เลย ก็อาหารนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับนะแล้วก็เผ่ามิง นะครับนะ ที่อีโวมาแล้วนิดนึงนะครับนะก็คือพุ่งไกลขึ้นแต่ว่ายังไม่ได้เก็บของสถิตกล่องนะเพราะว่าตอนนี้รหัสนี้ยังตีโดฟามิงโก้ไม่ได้นะครับนะ โอเค รายละเอียดรหัสนี้ก็มีประมาณนี้นะถ้า ใครอยากเล่นก็คือวิธีการเล่นก็คือ การที่เราเล่น Give Away ในเนี่ยนี้ขอผมนะแต่ก็ใครจะ Give Away บ้าง Give Away จะให้กดร่วมกิจกรรมก็คือกดฟึบแล้วก็นับเวลาถอยหลังใครได้กดไปนะนั้นก็นับเวลาถอยหลังนะครับแล้วก็ จะมีผู้ชนะคนเดียว ใครเป็นผู้ชนะก็ผมจะส่งรหัสให้เป็นการส่วนตัวนะครับนะก็ Give Away ง่ายๆนะครับนะก็แค่เข้า Discord มาแล้วก็เดี๋ยวผมทำโพส ไอ้นี่ giveaway นะครับแล้วก็คลิปที่ลงวันนี้ผมจะไลฟ์ประมาณ4 โมง 5 โมงนะครับนะนั่นคือเป็นการเริ่มกิจกรรมนะครับนะ โอเคครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ถ้าจะกด like subscribe กดแชร์กับผมนะครับนะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผม